ครับทางคณะกรรมการธรรมาภิบาลครับจังหวัดศรีสะเกษเพื่อได้ร่วมกันหารือเตรียมสอดส่องโครงการที่จังหวัดและก็ท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่ห้องประชุมสกำแพงใหญ่ชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายนพพรบุญแก้วผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่สิบสี่ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดศรีสะเกษเทื่อที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมพิจารณาหลักเกณฑ์แนวทางในการสอดส่องโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมคัดเลือกแผนงานครับโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด อีกทางโครงการของส่วนราชการในจังหวัดหรือว่าโครงการนะครับตามนโยบายของทางรัฐบาลในงวดที่หนึ่งและก็เพิ่มเติมการสอดส่องโครงการที่ได้รับงบประมาณท้องถิ่นในงวดที่สองพร้อมพิจารณารูปแบบการจัดรายงานผลการดำเนินงานของทางกทจ.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นไปตามการรายงานของทางคณะรัฐมนตรี โดยที่ประชุมนะครับก็ได้รับทราบผลการดำเนินงานของทางคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดศรีสะเกษที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดศรีสะเกษเองเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่สอดส่องโครงการตามแผนปฏิบัติราชการที่เคยสอดส่องมาแล้วในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็สอดส่องโครงการตามแผนปฏิบัติราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเก้า โครงการนะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบสองล้านหกแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยบาทครับ